สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยววันนี้เราเติมน้ำมันอีกแล้ว เนี่ยวัน เราซื้อคันนี้มานะเราเติมวันละ สองพันหนึ่งร้อย บาท สามแกลลอนแกลลอนละเจ็ดร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเกน้ำมันมันจะขึ้น ได้ ได้วันละร้อยกว่าเที่ยว เพราะว่าวิ่งไกลครับ
อ๋อฝีมือเลยวะยกติ๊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 กเลยวะ
เดี๋ยวเติมเสร็จปุ๊บเราจะไปดูว่าเกน้ำมันมันเกือบเต็มไหม
เด็กไวเล่เราจานก๊อฟครับ
เมื่อวาน
ยกติ้ว
เมื่อวานเกือบเต็มครับ ลอกหน้าดินครับมีต้นไม้เยอะเลยอะ เนี่ยผมเนื้อที่ประมาณสี่ไร่ ความลึกอยู่ที่ประมาณ ตรงนี้ห้าสิบเซนครับ ห้าสิบเซนสี่ไร่ ดินค่อนข้างจะสวยสวยมาก เดี๋ยวขอดูน้ำมันหน่อย ว่ามันขึ้นไหม นี่ครับ ถ้าเกือบเต็มนะเท่าเมื่อวานเลยครับ ก็กินวันละสองพัน หนึ่งร้อย ถ้าเกิดเติม เติมแล้วมันเต็มถังก็แปลว่าไม่ถึงสองพันครับ อันนี้เติมไปกี่ถังเลยอ่ะ เติมแล้วสองถัง เราเอามาวันละสามถังครับเพราะว่าหกล้อดำเขาเติมเอง โอ้จาระบี เยิ้มเลย
ว่างงาน แล้ว
นี่เอาน้ำยามาลูบลูบลูบแล้วก็ ล้างสะอาด ในช่วงนี้ทำงานครับ เปื้อนธรรมดาฟันก็ เริ่มจะหมดแล้วครับ จะหมดยังนี่ ฟันเนี่ยหมดแล้วปะ
เดี๋ยว
มันจะมีระยะบอกอยู่นะฟันน่ะ อันนี้ก็เกือบหมดแล้วครับ ต้องเอาอันเล็กๆเนาะใส่เนาะ มีอันเล็กอ่ะ คมมาก
อันเป็นไหนแต่อยู่อาเตียนมาย่างดิ
อ๋อไอ้เบนๆเนาะ อันนี้ตก
เล็กเกินมันตรงเงือกดิ
อ๋อเล็กเกินไม่ดี
เล็กเกินก็เงือกโจรบาน
อ๋อเหงือกมันเข้าไม่ได้เหงือกมันใหญ่
ต้องย่อยอันเป็นไหน
อ๋อเฮ้ยทำไมเหงือกตรงนี้มันใหญ่ทำไม ตรงกลางเนี่ย
ตอนเนี้ยนะ
เท่ากันบ่
อะไรจะเปลี่ยนฟันอีกแล้วบ่
จะเปลี่ยนฟันละ
โอ้ยฟันยังไม่หมดเลย
ใช้ฟันสองร้อยนะเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าฟันหมดปุ๊บเอาเหงือกขุดเลย
อืมไอเซมเฮ้ยหมดแล้วบ่ เดี๋ยวดูกัน
แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมันมัน เท่าเดิมไหม
ก็ทำไมเติมน้ำมันน้อยเลย
โอ้ยเท่าเดิมเลยอ่ะ
ไหนมันจริงไหมนี่
เนี่ยเกือบเต็มอ่ะ
เกือบเต็มบ่
ใช่เกือบเต็มครับ
ไหนเขาดูหน่อย
อ๋อดูเลย เกือบเต็มครับ สรุปแล้วน้ำมันกินวันละสองพัน วันละสองพันเมื่อวานได้กี่เที่ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
แซมไม่รู้อะไรหรอก ไม่เคยเช็คเที่ยวไม่เคยอะไรเลย
นะ
นอนบ่ออย่างเดียวอ่ะ
เออ เอาเต็มที่เลยครับ
มา เอารถไป
โอ้
เราก็มี บ่วงนะเขาเรียกบ่วงดักหนูครับ
โห
แต่ว่าไม่ได้หรอกไม่มีหนูเขามายิงไปหมด เสร็จยัง ถอยมาเลย ไปนู่น ทีมงานเราจะเป็นทีมงานเล็กๆครับ รถสามสี่คัน เหมาะสำหรับในการวิ่งปากบ่อ ถ้าวิ่งไกลๆก็ต้อง <laughs> เอ่อรอนิดหน่อย อ่ามาแล้วครับอีกหนึ่งคัน ปานเหนียว แซก
อ้าวไหนว่าไปโคราช
ไม่รู้ป่ะ นี่จะเป็นดินจอมปลวกครับเอาไปปลูกของนี่ ค่อนข้างจะ สวยงามนะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ เพราะว่าชาวบ้านเขาชอบมาก ดินจอมปลวก ต้นสะเดาล้มต้นสะเดาต้นเดียวครับ อ่าทุบไป นั่นแหละลูกพี่ เราทำงานเช้าๆครับ แต่เช้าเราก็เริ่มเลยนะเพราะว่า คน ขับนอนนอนที่บ่อ ไม่ต้องรอครับ น่าจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่า เอ่อดินค่อนข้างจะเยอะครับ สี่ไร่นี่ ลึกห้าสิบเซน มันก็หลายรถเหมือนกันนะ อันนี้ จากนู้นมาเนี่ย สองร้อยเที่ยวละ สองสี่หกประมาณ เจ็ดร้อยเที่ยว ถึงไหม ถ้าทำงานเช้าๆมันก็ได้เที่ยวนะ ไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องรอ มาปุ๊บก็ ตักได้เลยครับเพราะว่าน้ำมันเราสำรองไว้แล้วครับ เต็มแล้วครับ ไปได้ อันนี้ใครขับวะ อ๋อปาเนียวนี่ว่า ไหนว่าไปโคราชเหรอ โอ้หน้าดินไหม อันนี้คนทำนา <laughs> ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ก่อนนะ ถึงจะทำนาได้ครับ เพราะว่าหน้าดินไปหมดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ